Reaction รสมือแม่ Special scene หนึ่ง take หนึ่งมาแล้วเซอร์ไพรส์คลิป
เออ
ก็คือเบบีทำการขอมาว่า
ใช่
อยากดู react รายการต่างๆบ้างของออฟกัน
ของออฟการใช่
ซึ่งอันเนี้ยเป็นคลิปที่มาใหม่ล่าสุด
ใช่เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าคลิปก่อนๆหน้านี้อย่างเช่นแบบรักเราออฟเอออย่างเงี้ย
รักหลับกับออฟกัน ซีซั่น1ซีซั่น2 เรียบ
อ่าเล่นกันเถอะคือดูเรียบร้อยหมดแล้ว
ไปหมดแล้วใช่เพราะว่าพี่ก็คือจะ
ใช่ <laughs> เป็นไรเหรอคะ
นะว่าไปเปล่าไม่เป็นไร จะไปบอกเขา
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็กลับมากับออฟกันรสมือแม่เนาะ
เออ
special ก็ไปดูกันนะจ๊ะ
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนหนิงกุ้งกิ้งกิ้งเนี่ยจ้ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ
เพราะเรารู้ว่าแม่เพื่อนเราทำอาหารอร่อยที่สุ
ไปหาใครก่อน
ด
EP นี้
วันนี้นะครับ เราเลยจะไปบุกครัว
คริสเนี่ย
ลูกค้าเข้าอ๋อคริส
ของคริสพีรวัสกันไป
อุ้ยต้มยำกุ้งโบราณอ่ะ แกอยาก
รสมือแม่
อืม
หายไปนานมากนะครับสำหรับรายการรสมือแม่ วันนี้กลับมาแล้วกับรสมือแม่ Special
พี่ออฟผมสั้นมาก
จริง
จ้า
ใช่ครับวันนี้ก็กลับมานะครับในโอกาสพิเศษด้วยเพราะว่าเป็นวันแม่นะครับขอสวัสดีนะครับแม่ๆของทุกคนเลยนะคร
พี่ออฟเหมือนหมอปลายแก
สวัสัดีคร
บ
เขาถ่ายวันแมั
บแขกรับ
่
อ่า
เชิญของเราในวันนี้นะครับเป็นคนที่รู้จักของพวกเราสองคนกันมานานมาก 4-5 ปีแล้วนะครับแล้วก็ไม่เคยมาออกรายการรสมือแม่เลยด้วย
ครับ วันนี้เขามานะเรามาพูดถึงเขาหน่อยดีกว่า
เขาดูผอมมาก ผอมลง
จริง
เพราะว่ากันจะบอกว่ากันจะเจอเขา
หรือว่าเพราะทรงผม
เราว่าทรงผมด้วยแล้วผอมลงด้วย
ตั้งแต่แกมมี่เนี่ยมันมีฟิตเนสอยู่ข้างล่าง
อืม
คือวันนั้นเป็นวันที่ฝนตกแล้วเขามาเล่นฟิตเนสตัวเขาก็เปียกไปหมดเลยแล้วก็พอรองเท้าที่ตั้งใจที่จะมาเล่นฟิตเนสแต่ว่าดันเปียกน้ำก็เลยเขาก็เลยเอารองเท้าไปเป่ากระไดอยู่ในห้องน้ำอะไรเงี้ยจำได้เขาก็นั่งเป่าอะไรเงี้ยอยู่ในห้องน้ำนั่นแหละเป็นครั้งแรกที่ได้เจอกัน
อืม อืม ใช่ จำท่าได้ไหมท่าเขาเป็นยังไง ส่วนออฟเจอคริสครั้งแรกตอนที่มาบวงสรวงโซตัสตอนนั้นยังไม่ได้
สภาพ เป่าใด
อ๋อ
เซ็น
โอ้เขาเล่น
เออใช่เขาเล่นโซตัส
เลย
โซตัสด้วย
ด้วยกัน
มา
กัน
เออ
บวงสรวงกันก็มีแก๊งโซตัสแล้วก็ของเราก็เป็นป๊อปปี้ฮันนี่บวงสรวงพร้อมกันวันเดียวกันอะไรแบบนี้
อืม
อ๋อ
เจอครั้งนั้นผมก็รู้สึกผมเป็นพิธีกรเข้าไปสัมภาษณ์หรืออะไรด้วยหลังจากนั้นก็แบบ
แล้วออฟต้องใส่เสื้อตัวไหนอะ ป๊อปปี้ฮันนี่กับโซตัส
อ๋อ
รู้จัก
เอานั่งเล่นสองอันนะ
เออว่ะ
สนิทกันมาเรื่อยๆครับ
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเข้าครัว
เหยียบครึ่งเนี่ยนะ
ได้เหรอ
ของ Kristperawat กันดีกว่าไป
ไป
โอเคตอนนี้เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแต่ว่ายังนะครับยังอีกนะครับ
ฉากสวย
เรานัดเขาแต่ว่าเขาทำไมเขายังไม่มาอีกอะ
เรามาถึงบ้านเขาแล้วแต่เขายังไม่มา
นี่บ้านคริสหรือว่าฉากศัตรูบ้านใช่ไหม
ยังอีก
อยู่ไหนอะมาแล้ว
เข้ามาได้แล้ว
โอ้สวัสดีครับนี่ผมไม่ได้มาตัวเปล่านะครับพี่อ๊อฟ
เฮ้ยเดินถือมาเลยอะ
ครับ
นี่ผมมาพร้อมกับชินไมค์ใหม่สี่รสชาติพร้อมกับพรีเซนเตอร์หน้าตาหล่อๆแบบนี้เลยครับพี่
พรีเซนเตอร์หน้าตาหล่อๆแล้ว
พูดไปกูยังเขินตัวเองกูยังเขินตัวเองเลยเอาจริงๆ
จังหวะช็อต
ขายตรงขนาดนี้เลยเหรอขาย
นะครับ
ไข่ตรงขนาดนี้วะ
ของขนาดนี้เลยเหรอ
ขอขายเลยได้ไหม
เอาขายไป
ขอขายก่อนเลยนะครับผมนี่เลยครับ
<laughs> ขายไป
ไข่ไป
ผมชินไมใหม่4รสชาติครับมีทั้งชินไมป๊อปนะครับผมรสชาติใหม่2รสชาติชินไมป๊อปนะครับเขาจะมีความกรอบอร่อยเคี้ยวสนุกนะครับเคี้ยวเพลินหมดเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้ตัวเลยครับรสแรกนะครับรสไก่ทอด
เออดีน่ากินนะ
เกาหลีอยู่นี่ครับ
ใช่อยู่นี่ครับมีทั้งความเผ็ดหวานเค็มกำลังดีเลยรสชาติ
ออกมันเป็นชิ้นเหมือนป๊อ
เออเออ
นะครับเหมือนได้
ปคอร์นหรอ
เออเออ
กินไก่ทอดที่เกาหลีเลยครับผม อีกรสหนึ่งก็คือรส Korean spicy นะครับรสนี้เนี่ยสไตล์เกาหลีรสชาติจัดจ้านเข้มข้นความรู้สึกเหมือนนะครับได้กินอาหารเกาหลีเลย
เกลียดเอฟเฟกต์กับมึงน้องกันแบบตื่นเต้นสุด
ต่อไปครับผมอีก2อันนะครับชินไมข้าวอบกรอบครับช่วงนี้เนี่ย work from home นานๆนะครับวันไหนหิวหิวอยากกินขนมแบบอยู่ท้องนะครับ
อ๋อก็ มีแบบนี้ด้วย
ฉันกินตั้งแต่แบบมันออกมาแบบ
ก็แบ่งกินกันได้เรื่อยๆชินไมเลยนะครับเป็นขนมที่เรา
ตั้งแต่แรกๆ
เด็ด
รู้จักกันเป็น
เลยอ่ะ
มากเออ
อย่างดีนะครับเขามี 2 รสชาติใหม่นะครับแปลก
ติดมากอะวันนั้นอะ
จริง
ใหม่ไม่เหมือนใครเลยนะครับรสแรกนะครับรสต้มยำนะครับแซ่บซีดเปรี้ยวจี๊ดนะครับมีกลิ่นสมุนไพรอร่อยกลมกล่อมนะครับได้ความเผ็ดแบบคนไทยเลยครับ
โอ้เป็นรสต้มยำแล้วแกเดี๋ยวนี้ เกลียดสองคนนั้น
ร้อน
รสชาติสุดท้ายครับผมรสไก่เผ็ดเกาหลีครับเผ็ดร้อนแรงนะครับสไตล์เกาหลีเลยครับ
โอ้ ย
เออเออเออหลังกล้องเซียนสุดฤทธิ์
ให้มันได้อย่างนี้สิน้องเก่งมาก
ครับผม
โอเคงั้นกันขอชิมนะครับรส Korean spicy หน่อยครับ
ออฟขอเป็นไก่ทอดเกาหลีแล้วกัน
เฉียบครับ
กินง่ายๆกินเสร็จปุ๊บอันยองอันยอง
เย้
เกาหลีไปเลยเว้ยเออ
งั้นทางที่ขอกินเป็นชินไมข้าวอบกรอบรสไก่เผ็ดเกาหลีแล้วกันครับ
คิดหน้าใส โอ้ยน้องกันน้องกันน้องกันเผ็ดละหนึ่ง
เผ็ดหรอเผ็ดหรอ
เออ
อร่อยมาก
เออออฟผอมลงอ่ะ
อร่อยเคี้ยวเพลินมากๆนะครับซื้อที่ไหน
จริง
เออ
เหรอ
ถ้าอยากกินนะครับผมอยากลองความกรอบสนั่นเคี้ยวเพลินแบบนี้นะครับหยุดไม่อยู่เลยนะครับผมเหมือนกับพวกเราง่ายๆครับแค่ไปซื้อตุนไว้เลยนะครับที่
อยู่โควิดไงอยู่ในห้อง
7-Eleven ทุกสาขาเลยครับ
โอ้ยหาซื้อก็ง่ายเคี้ยวก็เพลินไม่หมดเชลฟ์ได้ยังไงอะทีเนี้ย
เออเออโหงานขายคนแรงนะคนนี้นะเออ
โอ้ยตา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 ยคิดครับ
ครับผม
ถึงนี่แล้วครับแต่ว่าไม่เห็นแม่เลยครับ
ใช่
เพราะว่ารายการเนี้ยเวลาเรามาคุยอ่ะเราต้องคุยกับแม่ไม่ได้คุยกับคิดแล้วแม่อยู่ไหน
ใช่
เออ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 แม่อยู่ไหน
คือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีสถานการณ์โควิดเนี่ยคุณแม่ผมก็จะมาด้วยผมว่าวันนี้เนี่ยคุณแม่ผมอาจจะแบบมาผ่านหน้าจอ
อ๋อเหรอออนไลน์แล้ว
แม่หน้าจออยู่ไหนอยู่นี่
FaceTime ด้วย
แม่ครับ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
เออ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 
แม่เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีคร
เฟซั
บ
ดีค่ะ
ไทม์ไปเลย
สุขสันต์วันแม่นะครับ
สุขสันต์วันแม่คร
ขอบคุณค่ะ
สัวัสดีแม่ครับ
บขอให้มีความสุขมากๆขอให้ลูกๆไม่ดื้อครับแม่ครับ
ลูกๆไม่ดื้อว่ะ
ดื้อค่ะดื้อค่ะลูกไม่เคยดื้อค่ะ
ไม่จริงโกหกเลยอันเนี้ย
เออ
เฉยเลย
แม่ครับลูกสามคนเนี่ยใครดื้อสุดครับ
โอ้ลูกสามคนเลย
ดื้อสุดเหรอ ไม่น่าบอกเลยนะ
ตอบตรงๆตอบตรงๆ
เอาแม่ลองพูดหน่อย
คือคำว่าดื้ออ่ะมันก็ไม่ดื้อนะการที่ลูกมีความคิดเป็นของตัวเองอ่ะอันเนี้ยคือสิ่งที่ลูก
อืม
อ๋อ
เป็นเขาจะทำในสิ่งที่เขาบอกว่าถูกแล้วแม่ก็ฟังเหตุผลว่าเออมันใช่นะแต่มันใช่ในตอนของเด็กๆอ่ะ
เออเออเออแม่ดีนะอืม
อ่า
เราเป็นผู้ใหญ่เรามองว่ามันไม่ใช่อ่ะ
เออ
โอเค
ก็เอาง่ายๆว่าดื้ออ่ะ
เออ
ครับผม
อยากรู้ว่าตอนเด็กๆอ่ะคริสเป็นคนกินยากไหมครับแม่
โอ้ยากมาก
ไม่กินอะไรบ้าง
ยาก ไม่กินผัก
เผ็ดกินไหมแม่
เผ็ดก็พอได้นะพอโตขึ้นเขาก็เริ่มกินเผ็ดมากขึ้นนะคะ
เออ
ตอนอนุบาลเนี่ยโหยากมากกว่าจะไปโรงเรียนได้เนี่ยอมข้าว
อมข้าวว่ะ
เอาเหรอ อมข้าวไปโรงเรียนเลยเหรอ
ไม่คือตอนเด็กๆอ่ะแบบแม่จะชอบพูดว่าชอบกินข้าวด้วยน้ำตาชอบกินข้าวทั้งน้ำตาหรืออะไรเงี้ยคือต้องโดนตีก่อนโดนว่าก่อนกว่าจะกินข้าวหมดอะไรเงี้ยครับ
อมข้าวโรงเรียน ไม่ใช่ เออเออกินยาก
แต่จริงๆแล้วผมขอเถียงเรื่องกินยากนะผมเป็นคนกินง่ายมากนะ จริงๆแล้วอ่ะแต่ผมกินได้แต่อะไรแบบง่ายๆไง
เอ้ยเหมือนกัน
ใช่ไหมพี่
เหมือนกัน
แบบไก่ทอดไข่เจียว
อ่า หมูกระเทียม
หมูกระเทียมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผมอยู่ได้แล้วนะ
อ่าใช่
แต่ถ้ามาแกงเหลืองแกงไตปลาแกง
นั่นแหละ
เลิกคุยนะกินไม่เป็น
พอแกงมาเหมือนแกงกูอ่ะเหมือนแกงกูอ่ะ
เลิกคุย แกงกู
กินไม่ได้
แกงกูแล้วหนึ่ง
พี่อ๊อฟน่าจะเข้าใจผม
ใช่
แล้วเขามีเมนูที่แบบตอนเด็กๆที่เขาชอบกินไหมครับ
เด็กๆเหรอส่วนใหญ่อาม่าค่ะจะทำให้ก็คือมีข้าวผัด
อืม
ข้าวผัดก็คือใส่ไข่
อือหือ
มีผัก
เออเราก็ไม่กินผักเขาเขี่ยออกด้วยในข้าวผัดอ่ะแต่กินอย่างอื่นได้นะ
ส่วนใหญ่จะซื้อแต่ที่เขาชอบอะเนาะถ้าไม่ชอบก็คืออย่างพริกผักอย่าง
อ๋อ
เออ
เงี้ยเขาก็จะเขี่ยทิ้งเลยอะค่ะไม่เอาเลย
อ่า แล้วอย่างแม่เนี่ยครับเข้าครัวบ่อยไหม
โอ้ไม่ค่อยได้เข้าไม่ค่อยได้เข้าเลยค่ะ
<laughs>
ครั้งสุดท้ายที่ทำกับข้าวให้คิดกิน
อาทิตย์ที่แล้วที่คิดมาบ้านอ่ะ
ไอ้ที่เราที่คิดมาบ้าน
นั่นแหละมี
ทำเองแค่หุงข้าว
หุงข้าวว่ะ
นี่ผมเล่าให้ฟังเลยนานๆจะกลับบ้านกินข้าวก่อนสิลูกโอ้ยอาหารเต็มโต๊ะเราน้ำตาจะไหลแล้วถามดู
เออ
ซื้ออะ
ไอหมูทอดแดดเดียวเนี้ยมันดูดีเกินไปนะก็เลยหันไปถามม่าม่าอันนี้แม่ทอดเหรอซื้อมาซื้อมา
อ่า
<laughs>
อีกสัก 3-4 อย่าง
มันมีผัดกะเพรากับไข่เจียวหมูสับใช่ไหมที่แม่บอกไอ้ที่ชิมผัดกะเพราเดี๋ยวลองชิม
อ่า
อ๋อ
ฝีมือแม่หน่อยสิ
อ่า
ไม่ใช่ทีมงานติดต่อไปบอกเนี่ยเดี๋ยวคุณแม่จะได้ทำผัดกะเพราคุณแม่ก็กลัวไม่ได้ทำนานรีบให้ลูกมาชิมใหญ่ชิมนะลูกแล้วจำนะรสชาติเป็นแบบนี้นะโอเคไหม
<laughs>
อ่า
เออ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 
feel นี้ feel นี้
อ่า
feel นี้
คือไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าไปทำงานเช้าออกแต่เช้ากว่าจะกลับมาก็เย็นเด็กๆก็จะอยู่กับอาม่าไง
ปกติคุณแม่ไม่ค่อยทำ
ครับ
อาม่าก็จะเป็นคนทำให้
งั้นที่เราฟังมาก็สรุปว่าบ้านแม่เนี่ยไม่ค่อยทำกับข้าวเท่าไหร่และอย่างเงี้ยมีแบบว่าอาหารที่เราไปกินประจำกินบ่อยๆอะไรไหมร้านแถวบ้านที่เราชอบกินอะไรเมนูไหนอะไรเงี้ย
คือเนื่องจากว่าบ้านเราอยู่คนละบ้านอย่างอากงเนี่ยอากงอยู่บ้านหนึ่งอาม่าอยู่บ้านหนึ่งถ้าเราจะรวมกันให้ครบอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ไปร้านอาหารนัดเจอที่ร้านอาหารมารวมกันร้านอาหารซีฟู้ด
ครับ
อืม
งั้นเมนูที่ชอบที่สุดเลือกมาหนึ่งเมนูได้ไหม
จริงๆแล้วอ่ะชอบปลากระพงทอดน้ำปลามากแต่ผมรู้สึกว่าผมกินถี่เกินไปตอนนี้ผมเบื่อแล้วผม
อืม
อืม
อยากกินต้มยำกุ้ง
อ๋อ
เป็นเมนูโปรดของทุกคนในบ้านเลยครับต้มยำกุ้งใช่ครับ
อ๋อในวันนี้นะครับวันแม่ด้วยนะครับเราก็เลยจะทำเมนูนะครับต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับร้านโปรดของคุณแม่ครับ
ใช่
อ่า
ได้
คุณแม่รอชิมอยู่บ้านได้เลยและตัดสินเลยนะครับว่าจานไหนอร่อยกว่าจานไหนแต่เราจะไม่บอกว่าจานไหนเป็นของคริสจานไหนเป็นของออฟกัน
เราชิมอยู่บ้านเลยนะเออ
อืม
ก่อนที่เราจะแข่งขันกันเนี่ย
คือทำเสร็จแล้วไปส่ง
ยกไปส่งเออ
ผมขอชิมรสชาติจานโปรดของแม่หน่อยดีกว่า
อืม
ไหนอยู่ตรงไหน
นี่แน่ตรงนู้นไง
เฮ้ยมีมาเลยเหรอโอ้เฉียบว่ะ
ไปไหนก่อนข้างหลัง อืมอยากกิน
เออ หิวเลย
โอเคครับแม่ตอนนี้ก็เมนูโปรดของแม่เนี่ยอยู่ที่หน้าเรา3คนแล้วงั้นเดี๋ยวเราขอชิมก่อนนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงบ้าง
อืม นาฬิกาพี่ออฟอะ แพงอยู่นะ
อืม
ดีเกี่ยว
โอเคครับแม่ตอนนี้พวกเรานะครับได้ชิมแล้วนะครับ เราจะทำเมนูต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับ ให้แม่ได้ชิมกันเพราะว่าวันนี้แม่จะไม่ต้องเหนื่อยเลยเดี๋ยวเราจะส่งให้ถึงบ้านเลย
ใช่ ใช่แม่รอชิมอยู่บ้านได้เลยแม่มั่นใจในลูกของแม่ไหมครับว่ามื้อนี้ออกมาได้อร่อย
แก็บแล้วหนึ่ง เออแม่
หัวเราะ
มาก
ขำเออแม่ขำแบบ
แล้วแม่หัวเราะแล้ว
ยิ้มแห้งแล้วอะ
มั่นใจอ่ะมั่นใจอ่ะ
โอ้ได้คำตอบแล้วล่ะ
ได้คำตอบแล้วล่ะเออเออ
คือ
มั่นใจอะ
พี่อ๊อฟถามเสร็จแล้วทิ้ง timing
ทำจริง
เออมั่นใจอะไม่แบบ
มั่นใจค่ะ
หายใจเข้าลึกๆมาดูกันนะครับว่าใครเนี่ยจะทำได้เหมือนรสชาติจานโปรดของแม่มากกว่ากันนะ
นี้ไม่ แล้วก็ลึก
หอม
ครับรอชมได้เลยนะครับ
คริสทำกับข้าวเป็นปะ
ได้ง่ายๆได้แบบง่าย
อ๋อ
วัตถุดิบเมนูต้มยำกุ้งน้ำข้นร้านโปรดคุณแม่
โอ้โหแกซื้อเอาแล้วกันถ้าจะเยอะขนาดเนี้ยจริงมึงเยอะมาก
ตะไคร้ ข่า
เออ
ใบมะกรูด
พี่
หอมแดงเล็ก พริกชี้ฟ้าพริกขี้หนู
เดินเข้าร้านนะเป็นกู อืม
จริง
ต้นหอม ผักชีผักชีฝรั่ง
ไม่ถ้าเป็นฉันฉันจะซื้อน้ำสำเร็จรูป
มะนาว กุ้ง
เออแล้วก็
แล้วใส่
แม่น้ำเห็ด
ใส่น้ำ
เครื่องเออแค่
ฟาง
กินจบ
มะเขือเทศลูกใหญ่
แล้วซื้อกุ้งหย่อน
เออใช่
น้ำมะขามเปียก
จบเลิกเออ
แค่นั้นจบเออใส่เห็ดอะไรแค่
น้ำปลา น้ำตาล
เออ
นี้กูไม่มาใส่ไอ้พวก
น้ำพริกเผา แห้งทอด
เออจริงแล้ว
นมจืด
ทำเองเลิก
โอเคตอนนี้นะครับเราก็พร้อมแล้วสำหรับต้มยำกุ้ง
หมูปาง กูนึกว่าจะกินจิ้มจุ่มแล้วตอนเนี้ย
โอ้มึง
น้ำข้น
เยอะมาก
ควันมันไม่เดี๋ยวควันมันอลังการ
นะครับ พร้อมนะ
พร้อมพี่
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
รู้สูตรเต็มที่
ไม่รู้เลยไม่รู้เลยลองดู
งั้นงม
งง
ช่วยกันงม
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราก็ลองทำดู
ได้
ไอเนี่ยพูดเหมือนรู้
เริ่ม
เริ่มใส่แล้วเขาจะโขกแล้วคนนั้นอะ
แล้วไปเริ่มครับ
เอาพริกมาให้โหล
ปกติทำไหม
ไม่ทำไม่ทำ
เฮ้ย
เห็นการใช้มีดเก่งนะไม่รู้ว่าทำอาหารหรือไม่ทำ
เออเออเออ
เขาให้หั่นหัว
เอา
รากผักชีใส่สั้นขนาดนี้มา
ซอยลากแล้วหนึ่ง
แล้วก็ใช้แค่อันนี้ใส่ลงไปในน้ำ
เออ
โอเค
เออเออเออ
ออฟดูทำเป็นกว่านะ
ใช่ใช่ ทางหลาย EP แล้วไงเออ
เออเออ
ตอนนี้เขาใส่ขิงใส่ข่าแล้ว
เดินไปดูว่าน้องกันทำอะไรเออ
ตำพริกโขกโขกมาโขกเอาหัวโขก
ทำบ้างเว้ยเออ
อย่างนั้นแหละอย่าง
ใช่ปะวะ
มึงหัวแตกเด้อ
นั้นแหละ
แกนั่นหยาบแล้วพริกมันจะไอ้นี่แล้วนะละเอียดแล้วนะเอ้ยมันกระเด็นวะ
เออ
มึงจุดพลุเหรอ
แกละแตกเรามั้งทำน้ำพริกแล้วอันเนี้ยโอ้โหตายตายตาย
นั่นอ่ะ มันกระเด็น
เมื่อกี้อะไรบินบิน
ตาย
ตอนนี้ผมตำพริกเสร็จแล้วพี่อ๊อฟ
ตำพริกเสร็จปุ๊บใส่เลย
ใส่เลยได้ครับ
อย่าเพิ่งเอาไอ้นี้ก่อน
มันตำพอแตกว่ามึงพริกอะ
มึงก็เชื่อ
เออ
เออ
กูทุกคำไม่ได้นะใส่
ดูละเอียดแล้วนะ
เออ
ขิงใส่ข่าใส่อะไรเนี่ยหั่นไป
หั่นนะ
ทำน้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนี้เนี่ย
น้องกันดูทำเป็นนะ
เขา
ใช่ใช่
ไม่แบบ
บอกว่าให้แบบฉีกแล้วก็แบบใช้มือ
การทำอาหารเป็น
อ่า
อย่างเงี้ย
เป็น feel
ฉีกนี้แล้วเขาก็ให้ทำอย่างนี้
ฉีกแล้วก็ทำงี้
อ่า
โอ๊ย
เออฟิลแล้วหนึ่งไป
แล้วเนี้ยคืออะไรอ่ะ
อันนั้นคือเผื่อน้ำปลามันจะได้หอมไง
อ๋อโอเค
น้ำปลาจะได้หอม
ได้เลย
ได้เหรอวะ
มึงชะโงกไม่ไหวคือเป็นเพื่อนลอกข้อสอบอะเออ
เออเออ เดี๋ยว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 
ลืมลืมวันนี้ลูกฉีก
เด็ดใบหน่อย
พี่อ๊อฟพี่อ๊อฟทิ้งผมไปไม่ได้นะ
ฉีกออกแล้วขยำให้น้ำมันออกโอ้แต่
พี่ต้องอยู่กับผม
เอาดูเป็นนะเออเออ
เออ
เย็นนี้ต้มยำกุ้งแล้วหนึ่ง
ปรุงรสเขาให้บอกให้ใส่น้ำปลาก่อน
เออจริง
โอ้ไม่รู้ว่าใช่น้ำเปล่าว่าดม
โห
มึง
โอ้
เราตวงไหมอะ
ย
หนึ่งช้อนก็พอ
มันยังมีความเค็มจากซีอิ๊วอะไรอีกนะ
แก เค็มมันแก้ยากนะ ตาย
โอ้ย
เฮ้ยทำไมอันนั้นมันดูดีจังวะ คือแม่ผมยังทำกับข้าวไม่เป็นเลยเข้าใจว่าลูกจะทำเป็นใช่ไหม
ได้
ครับผม
ลูกกับแม่ไม่เกี่ยวกัน
เออ
ใช่
น้ำปลาใส่เยอะแล้วอันนี้ยังไม่ได้ค่อยได้ใส่เลยใส่
เอามึงชิมแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรากันช็อต
ชิมผิด
เออมึงชิมอะไรอ่ะ
ช้อนนี้ตักน้ำปลาไว้แล้วก็
ว้าย
เค็มมาก
รอดไหมวะคริสดูไม่รอดอ่ะมึง
เออ
ปกติเนี่ยเจ้าของสูตรคือแม่แต่วันนี้เนี่ยเจ้าของสูตรคือร้านแต่ร้านน่ะไม่ได้บอกอะไรเลยเอาจริงเราเก่งนะเราเก่งคือเราแกะรอยจากรสชาติของร้านนะเพื่อมาทำวันนี้นะ
เออ ลาแล้วดูหน้าคริสไม่ไหวแล้ว
ใช่
ถ้าให้พูดตรงๆวันนี้ก็สงสารแม่สุด
แกดูหน้าคริสแบบ
นะครับเป็นวันแม่ที่แม่จะไม่มีความสุขที่สุด
<laughs> เออมึงคริสดูแบบเหมือนถอดจิตออกไปแล้วอะ แกพริกละเอียดเวอร์
เออ
เอ้ยของน้องกันดูเป็นต้มยำเออต้มยำกุ้ง
เออ
หวานได้แล้วเนาะ
หวานได้แล้ว
ต้องเค็มอีกป่ะเนี่ยเออว่ะใช่
ใส่กุ้งเพราะว่ากุ้งเนี่ยมันจะเค็มอีก
เอา
รู้หรอเพิ่งรู้เลย
ใส่เห็ดที่หลังมันจะคายน้ำออกมา
เออ
มันจะจืด
ขอใส่นมหมดเลยดีกว่า
กูสงสาร
แก น้องมันจืดเหรอ
ได้แหละ
บ้านนี้ก็คือชิมหนึ่งป้อนหนึ่ง
เค็มนิดนึงปิดไฟบีบมะนาวจบ
มึงดูหน้าจะคิดกูว่าถอดจิต
หายแล้วนมเยอะเกิน
ก็ตัวเองใส่ลงไปเองอะ
เป็นไง
กินนมเยอะแล้วทำไงดีอะ
กินนมเยอะ
ใส่น้ำเปล่าเพิ่ม
ผมใส่นมไปหมดเลยอะเดี๋ยว
เออ
นี่
มั่วๆซั่วไปเรื่อยพี่นะ
ไหวไหมวะมึง
มึง
มันควรเติมน้ำตั้งแต่ใส่น้ำปลานั้นลงไปแล้ว
ใส่พริกเพิ่มิ
พร กละเอียดไปไหนอะมึง้
โอ
โอ้ยแต่ไม่ขยำหรอกลูกเอ้ยกูเชื่อแล้วว่าทำไม่เป็นจริงเออ
เออ
เอาจริงๆนะครับเมนูนี้ถือว่ามันใช้เวลาเหมือนกันนะเพราะว่าคือเครื่องมันเยอะมากถ้าเห็นนี่คือมีอะไรไม่รู้งงๆเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าใครอยากกินต้มยำนะแต่ไม่มีเวลาผมแนะนำเลยนะครับผมชินไมข้าวอบกรอบ
สั่ง
อ๋
รสต้มยำซอง
เอออยู่ดี
อ
นี้นะแซ่
เข้าต้มยำ
เออเออเออ
บซีดเปรี้ยวจี๊ดเหมือนได้
ว่าสัน
เออ
กินต้มยำกุ้งนะซึ่งบอกเลยนะครับว่าเจ้าชินไมข้าวอบกรอบรสต้มยำเนี่ยมีกลิ่นของสมุนไพรนะครับอร่อยกลมกล่อมมากๆนะครับได้ความเผ็ดแบบคนไทยครับเหมือนทานข้าวกับต้มยำรสเด็ดเลยรวมอยู่ในชินไมข้าวอบกรอบรส
อืม เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องไปซื้อลองละ
ต้มยำแล้วนะครับลองดูแล้วเดี๋ยว
มีเห็ดฟางป่ะเนี่ย
โอ้
จะติดใจ
<laughs> เอาไม่มีเหรอ
ย
ชอบกินเห็ดฟาง
เออเออเหมือนกัน
เออเออ เลิกนายหมอเลิกไปกินใหม่
โอเคตอนนี้นะครับเราทั้งสองทีมนะครับก็ทำต้มยำกุ้งน้ำข้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อยากเห็นของพีทอะว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเราจะเทใส่จานนะครับแล้วก็ตกแต่ง
แกไม่กล้าชิมด้วยประเด็นอะ
แต่
ให้สวยงามแล้วให้แม่ชมก่อนว่าจานไหนน่ากินอะไรยังไงพอไปถึงแม่จะได้ไม่ตกใจ
มึงเออกูกลัว แล้วคนชิมคือแม่อะ
สงสารอุ้ยดูดีน้ะ
โอ ยกุ้งใหญ่มาก ของน้องกันดูเป็นต้มยำ เออเออ ของคริสคือนมแตกกำลังแบบลอยแยก
เออ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับต้มยำกุ้งน้ำข้นของแต่ละทีมนะครับเดี๋ยวจะให้แม่ดูหน่อยนะครับแล้วก็วิจารณ์หน่อยว่าหน้าตาของแต่ละชามเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอยากให้แม่ลองเดาด้วยว่าชามไหนเป็นของใครด้วย
เลย โอ้ยกูเครียด อืม
ของเราชื่อว่า
ต้มยำแฟรนไชส์ร้านโปรด
เออแฟรนไชส์ร้านโปรดว่ะร้านอะไรวะ
ไม่รู้ร้านโปรดไง
เออ
ไม่บอกไม่เอ่ย
ต้องเป็นร้านที่มีแฟรนไชส์
เออ
ซีฟู้ดอ่ะกูนึกเลย เฮ้ยกูนึกออกแล้ว
อ๋อ
ส่วนของผมพี่ออฟตั้งให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ต้มยำบัวลอยคอยแม่
นี่
อะไรอ่ะ
คอยแม่ว่ะ
แล้วบัวลอยด้วยนะมึงคืออะไรวะ
บัวลอยคืออะไรอ่ะเออ แกกล้ากินไหมล่ะ
ไม่เอากลัว
กูกลัวกาใส่น้ำปลาลงไปอ่ะ
อ่ะโอเคนี่ครับคือหน้าตาของสองชามที่ทำออกมาเสร็จเรียบร้อยครับแม่ให้แม่ทายดีกว่าว่าจานไหนเป็นของใครแม่คิดว่าจานนี้เป็นของใคร
น่าจะของคิด
แปลว่าจานนี้ของออฟกันใช่ไหมครับ
แกมันเหมือนกันมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
เออ
แม่ดูความสวยงาม
หน้าตาเป็นไง
ความใสมั้ง
นะครับเหมือนกันไหมต่างกันไหม
อันนี้ท่าทางจะเผ็ดนะ
นี่ แล้วอันนี้แม่
อันนี้ท่าทางจะจืด
เอ้
อ๋อแน
ย
แต่ได้แต่ดูแล้วเหมือนเครื่องจะเยอะ
่ ก็ใส่เครื่องพริกอะ
แม่ว่าชามไหนเหมือนร้านโปรดของแม่มากที่สุด
แต่ว่าชามเนี้ยค่ะ
ชามนี้นะ
ชามคริสว่ะ
โอ้ตายแล้ว
เออ
เดี๋ยวจะส่งต้มยำกุ้งฝีมือลูกคริสแล้วก็ออฟกันนะครับไปให้แม่แหม่มทานนะครับผมพร้อมกับชินไม้ทั้ง4รสชาติเลยครับแม่
จังหวะชิมแหละปาน หน้าตามันไม่ได้การันตีไง กูหิวแล้วเนี่ยตอนนี้
ครับผมตอนนี้คุณแม่ก็ได้เมนูของเราทั้งสองคนไปแล้วนะครับแถมยังมีชินไมป๊อปอีกด้วยน่าอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ
เอาแล้ว
อันนี้ค่ะชิมไม้ได้แล้วนะคะ
นี่
ช่วยขายของหน่อย
โอเค
บ้านชอบมากเลยค่ะอาม่าก็ช
ช่วยขาย
เออช่วยแหกของช่วยลูกแหกของ
อบ
ตอนนี้นะครับต้มยำทั้งสองต้มก็อยู่หน้าแม่แล้ว
ต้มยำสอง
ต้มยำสองต้ม
เดี๋ยวให้แม่เปิดทีละอันดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้าง
ต้ม
เลยนะคะ
เปิดได้เลย
เปิดเลยครับแม่แล้วลองดมกลิ่นก่อนก็ได้ครับว่ารสกลิ่นเป็นยังไง
อันนี้กลิ่นเหมือนต้มยำ อันนี้กลิ่นเหมือนนมออกมาเยอะมากค่ะ
ของคริสไง
งั้นเดี๋ยวเราลองชิมแม่จะชิมอันไหนก่อน
เดี๋ยวชิมอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
โอเค
โอเค
ได้ครับ
เออเออเออ
อันนี้หวานหน่อยๆค่ะ
น้องกันไงหวาน
มาดูจานต่อไป
เอาแล้วมึง มึงแม่ถอดจิตแล้ว
อันนี้หวานเลยไหมแม่
หวานหน่อยๆเหมือนกันแต่ว่ากลิ่นมันเหมือนใส่นมเยอะไปอ่ะอันนี้
เออ เออเป็นไงล่ะ
แม่ลองวิจารณ์เพิ่มหน่อยครับว่าสองชามนี้มันแตกต่างกันยังไงบ้าง
แตกต่างกันยังไงบ้าง
รสชาติอันนี้ก็ได้นะรสชาติพอๆกันนะคะแต่ถ้ากลิ่นเนี่ยอันนี้กลิ่นเหมือนกลิ่นนมเยอะอะค่ะสีก็เหมือนจะเป็นใส่นมเยอะไปอะค่ะแต่
อืม
ครับ
รสชาติพอๆกัน
อืมพอกันว่ะ
แม่ครับแต่แม่ต้องตัดสินแล้วนะครับว่า
เดินไปลอกเพื่อนไง
ชามไหนนะครับรสชาติเหมือนร้านโปรดของคุณแม่มากที่สุดครับ
แม่ไม่มีค่ะ
<laughs> ไม่ได้
ว่าน่าจะเป็นชามนี้เพราะว่า
เออก็ว่า
อืม
ปกติแล้วที่ไป ทานประจำอ่ะจะไม่นมจะไม่เยอะอะค่ะแต่อันืนี้
อ ม
นมเยอะแค่กลิ่นก็ได้แล้วพอชิมนี่ยิ่งรู้สึกนมเยอะมากอะค่ะ
ต้มนมนะล่าสุดอืม
ครับ แล้วคิดว่าชามไหนเป็นของคริสพีรวัสครับ
น่าจะเป็นชามนี้ค่ะ
แม่รู้
เดี๋ยวเรามาดูเฉลยดีกว่าว่าชามไหนเป็นของใคร
ค่ะค่ะ
เออเออรูปว่ะ
เอาแม่ไปอีกชามหนึ่งหน่อย
ของใครนะ
<laughs>
ไปนะหล่อจังไปนะหล่อจัง
เอ อโอ้ย เราชอบการอวยลูกนะเราชอบนะ
บอกเลยนะ
จิตวิญญาณแม่
การชมของแม่เมื่อกี้ไม่ช่วยรู้สึกดีขึ้นเลย
แต่รสชาติพอกันนะคือพอๆกันแต่อันนี้มันกลิ่นมันนมมันเยอะไป
ครับ กลิ่นแรงไป
เขาพยายามแก้แล้ว
เออ
อีกนิดนึงจะทำใหม่อยู่แล้วล่ะครับแม่ครับ
แม่ครับแม่รู้สึกยังไงบ้างครับที่วันนี้คริสเนี่ยเขาได้ทำอาหารให้แม่ทานครั้งแรกเลย
อืม
ขอบคุณมากเลยลูกขอบคุณมากเลยลูก
แม่ แม่ลูกว่ะเออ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 ว่ะ มันไม่รู้จะพูดอะไรว่ะ
เก่งนะครั้งแรกทำได้แบบนี้ก็ถือว่าเก่งมากนะ
เออ อ่าจริงก็เก่งเก่ง
เออ
หน้าตา
จริง
เออ
ใช้ได้
โอเคแม่ก่อนที่จะปิดรายการนะครับให้คิดพูดอะไรฝากถึงแม่หน่อยดีกว่าเนื่อง
ลอกเพื่อนไม่หยุดไงเออ
ได้ครับ
ในโอกาสวันแม่นะครับผม
ได้ครับก็ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอให้แม่มีความสุขทุกๆวันแล้วก็ไม่เบื่อในแบบในทุกๆวันอะไรเงี้ยคือตอนนี้คุณแม่คิดเกษียณแล้วนะครับก็เลยแบบว่า
อือฮึ
อืม
ว่างๆไม่ค่อยมีอะไรทำเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็จะพยายามหาอะไรทำทุกๆวัน
อ่า
อืม
ใช่ก็ขอให้มีความสุขกับทุกๆอย่างที่แม่ทำแล้วกันนะครับแล้วก็บอกเผื่อไปถึงทุกๆคนที่ดูอยู่เลยนะทั้งแฟนคลับออฟกันแล้วก็ของคริสด้วยเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็เราทำดีกับพระในบ้านของเราอ่ะมันก็จะตอบกลับมาสู่เราแบบ 100% เต็มเลยครับ
อ่าโอเคแล้วแม่ล่ะครับแม่มีอะไรจะพูดกับคริสบ้างครับ
การที่น้องคิดดูแลพ่อแม่ที่น้องคิดบอกว่าดูแลพระในบ้านเนี่ยสิ่งนี้แหละที่จะกลับไปหาลูกให้ลูกมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานไม่ว่าลูกจะทำสิ่งใดถ้าลูกระลึกถึงพระในบ้านได้ทุกวันเนี่ยลูกก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นขอบคุณมากค่ะ
น้องคริสน้องคริสน่ารักเนาะ
ครับสาธุ
ลูก
แม่ครับแม่เป็นห่วงแบบว่าอะไรคิดบ้างไหมครับ
เป็นห่วงทุกเรื่องอะค่ะนะลูกเรา
อืม
จริง
เราก็ต้องห่วงและยิ่งช่วงนี้ก็คือ โควิดกำลังระบาดเยอะมาก
คือบ้านคิดอะซีเรียสเรื่องโควิดมากเขาซีเรียสมากถึงขั้นว่ามีคืนนึงเขาโทรมาบอกว่าเขาแบบนอนผวานะฝันว่าคิดติดโควิดอะไรเงี้ย
โอ้ยเหรอ
แล้วเขาแบบตื่นขึ้นมาผวาแบบอะไรเงี้ยครับ
คนเป็นพ่อแม่ถ้ารู้ว่าลูกติดโควิดคงเป็นอารมณ์แบบนี้คือมันวูบไปเลยอ่ะ
อืม
ใจแบบ วูบไปเลยอ่ะ
แม่ผมไม่เป็นเลยแม่แม่ผมไม่เป็นเลยแม่
กักตัวนะกักตัวนะ
แม่ผมไม่โทรหาผมด้วยแม่โทรหาเพื่อนผม
เออ
โทรหาไอ้เต
อืม
ไอ้อ๋อเป็นยังไงบ้างเนี่ย แม่ไม่กล้าโทรหาเลยครับแม่ผมอาจจะแปลก
ไม่ถาม
ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโค
เองขอโทษที
ถามเพื่อนว่ะ
วิดนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ับโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับที่ให้เกียรติมารายการในวันนี้นะครับขอบคุณนะคร
ถามเพื่อนว่ะ
ครับ
ับ
มากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
แม่สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
เจอกัน
โอเคสุดท้ายแล้วนะครับให้คริสฝากผลงานหน่อยว่าช่วงนี้มีอะไรบ้างครับ
ช่วงนี้ก็มีโปรเจกต์ Boy Don't Cry นะครับ ซึ่งตอนนี้เพลงปล่อยออกมาเนี่ยเป็นของปลื้มและคนล่าสุดเนี่ย
อืม
อยากจะรู้ว่าเธอยังรักกันอยู่ไหมอยากจะถามเธอให้
อุ้ยเมฆ เอาซิมอนว่ะ
แน่ใจได้หรือเปล่าหากว่าเธอยังมีใจให้กันช่วยบอกรักอีกสักครั้งจะได้ไหม
อุตสาหกรรมครอบครัว วนเวียน ปื้มเหมือนหล่อขึ้นนะ
ฝากไปฟังเพลงปลื้มแล้วก็เพลงของคนก่อนหน้านี้ด้วย เป็นผู้ชายทั้ง 9 คนมาบอกเล่าความ sensitive ให้ฟังผ่านเพลงนะครับ
มันยังคิดถึง
อ๋อของคริสใช่ไหม
แค่เธ
เขาปล่อยคนแรกปะ
น่าจะนะ
ต่อให้ดวงตะวันลาลับไปอีกกี่ครั้งก็เหมือนเดิม
นี่ก็ติดตามด้วยแล้วก็มีรายการนะครับวันที่ 22 สิงหานี้นะครับ The Star Idol ฝากด้วยครับ
อ๋อน้องเป็นพิธีกร
คริสพีรวัส ถึงเวลาที่เราจะมาร่วมค้นหาดาวดวงใหม่ไปพร้อมๆกันแล้วครับ
เออ เฮ้ยโยนเหรอ
เฮ้ย
นนทนนท์เว้ย
คือบอกพี่ด้วยพี่ตกใจ
<laughs> แกมันจะหล่นลงมา
แล้วก็สุดท้าย ขาดไม่ได้เลย นี่ชินไมนะครับผมชินไมป๊อปแล้วก็ชินไมข้าวอบกรอบอีก 2 รสชาติรวมเป็น 4 รสชาติใหม่ขอฝากด้วยนะครับ
เออขายเก่ง
เฉียบมาก
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคิดมากๆเลยที่วันนี้เราได้มาทำต้มยำกุ้งแข่งกันนะครับก็ขอบคุณคิดมากๆเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ สำหรับวันนี้นะครับเรา3คนลาไปก่อนนะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่ารสมือแม่เนี่ยจะมี EP Special มาอีกเมื่อไหร่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
น้องกันก็ตัวเล็กลงปะแกเออ
บ๊ายบาย
ขอขอบคุณชินไมป๊อปกรอบสนั่นเคี้ยว
เขาเตรียมพร้อมมั้งแบบจะถ่ายซีรีส์อะไร
เออน็อต
สนุก
หรือเปล่าเออ
มีอ่ะ
จบแล้ว
ปพี่ผอมมาก
ผอมลง
ผอมแบบทำไมอ่ะเขาโควิดแล้วแบบอยู่บ้านเนี้ย
ฟิตหุ่นฟิตหุ่น
เขาผอมแล้วกู บุบ โบท็อกกูไม่ได้ฉีดนะ
<laughs> นี่ไงเดี๋ยวเขาจะเปิดแล้วเออ
แต่ว่าขายเครื่องสำอางฉีดไม่ได้โอ้ย
<laughs>
เขาเตรียมเล่นนี่ไง Not be ไง
เออเราว่านะพอด้วยทรงผมอะไรด้วยป้าเราว่าเขาดูเตรียมพร้อมที่จะถ่ายซีรีส์อ่ะ
เออ ใช่ไหมผมสั้นเออ อุ้ยแต่ว่าท่ายนี่ก็เปิดแล้วถ่ายได้แล้วนะ
ก็ต้องรอลุ้นกันแหละ จะได้มีอะไรให้ดูหน่อยเถอะเออ
ใดๆจริงจริงจริงเออก็อยากเห็นซีรีส์ออฟกันอีก
จร
ซีรีส์ใหิม่เออ
งอืม
อ่ะก็ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับรสมือแม่ Special EP เออขำกลัวกลัวต้มยำกุ้งคริสนะแต่ว่าแม่บอกว่าเออรสชาติใกล้กันก็อาจจะแบบแก้ไปแก้มาได้อยู่เอออ่ะประมาณนี้ก็ถ้าเพื่อนๆอยากดูรายการไหนๆก็เมนไว้นะจ๊ะแล้วก็ใครที่ชอบก็อย่าลื
ขำอ่ะ โอ้ อ่า อ่า กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งนี่จ้ะ
มไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย